ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีนำข้อมูลจากกล้องนะคะโหลดลงคอมพิวเตอร์นะคะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่ My Computer นะคะ คลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Manage นะคะ ต่อไปนะคะให้เราเลือกไปที่ Device Manager นะคะ เพื่อตั้งค่าพอร์ตคอมนะคะ ให้เราไปเลือกที่พอร์ตคอมค่ะ พอร์ตคอมของเรานะคะจะเป็นพอร์ตคอม 3 นะคะ กดคลิกขวาค่ะ เลือก Property ค่ะ ต่อไปนะคะเลือกไปที่ Port Setting นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราตั้งค่านะคะ บิตตรงนี้นะคะจะเป็น 9,600 ค่ะ Data Bit นะคะเลือกเป็น 8 นะคะ Parity นะคะเลือกเป็น None นะคะ Stop Bit เลือกเป็น 1 ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราดูค่าตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปตั้งค่าในคอมนะคะ ให้เราเลือกไปที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ จากนั้นนะคะกดไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Import from Device นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นให้เรา login นะคะ เลือก Topcon Total Station นะคะ กดไปที่ Add New Station นะคะ จะเป็นการตั้งชื่อไฟล์ค่ะ ไฟล์ของเรานะคะจะเป็น 13 พอร์ตคอมนะคะ ของเราจะเป็นคอม 3 ค่ะ โมเดลนะคะ เราจะเลือกไปที่ GPT 6 นะคะ ต่อไปนะคะให้กดไปที่ Advanced นะคะ Advanced ตรงนี้นะคะจะเป็นค่าที่เราตั้งค่าไว้ที่พอร์ตคอมนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะตรงด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นให้เรานะคะบันทึกไฟล์นะคะ ให้เราเลือกบันทึกไฟล์ตรงไหนก็ได้นะคะ เราจะเลือกเป็นที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้นะคะ ต่อไปนะคะให้เราไปที่กล้องนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะเลือก F3 ค่ะ Memory นะคะ ต่อไปนะคะ กดไปที่ F4 ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้านะคะ ให้เราเลือก F1 นะคะ Data Transfer ค่ะ F1 นะคะ GTS Format ค่ะ ก่อนที่เราจะนำข้อมูลลงคอมนะคะ ให้เราตั้งค่าก่อนนะคะ ไปที่ F3 นะคะ Com Parameter ค่ะ เลือก F2 นะคะ Bullet นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นให้เราเลือก 9,600 นะคะ ที่เราตั้งค่าไว้ในคอมนะคะ กด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่ F4 นะคะ เลือก F1 นะคะ Stop Bit ค่ะ F1 ค่ะ เสร็จแล้วกด ESC ออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถส่งไฟล์ลงคอมได้นะคะ กดไปที่ F1 ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้แบบ 3 อย่างนะคะ จะเลือกแบบไฟล์แบบยิงได้นะคะ แบบ MEAS Data นะคะ หรือว่า F2 จะเป็นแบบค่าพิกัดนะคะ F3 นะคะ จะเป็นแบบโค้ดนะคะ เราจะเลือก F2 นะคะ แบบค่าพิกัดค่ะ กด F1 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นให้เราเลือกไฟล์นะคะ กดไปที่ List ค่ะ เราสามารถเลือกไฟล์ได้นะคะ โดยการกดปุ่มขึ้นลงนะคะ ว่าเราต้องการที่จะนำไฟล์ไหนลงคอมนะคะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กด F3 ค่ะ Yes ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปดูที่หน้าจอคอมนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ลูกศรตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เรากดไปเลยนะคะ Copy ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กด Start ค่ะ ข้อมูลจากกล้องนะคะ ก็จะลงคอมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการบันทึกนะคะ กดไปที่ไฟล์นะคะ บันทึก กดไปที่ Save As ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็เลือกโฟลเดอร์นะคะ ที่เราต้องการที่จะบันทึกนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราดูไฟล์นะคะ ให้เราเซฟเป็น CSV นะคะ เป็น name NEZ ค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ